ครับ คือวันนี้มันเป็นวันที่ LH เข้าวันแรกเว้ย แล้วแพ็คมันก็ยังไม่ค่อยมี เนี่ยแต่ละตัวดูมารับกันเป็นร้อยคิวครับผม อย่างตัวฮอตๆอะนะ ซีดานอะไรอย่างเงี้ยดร็อกบาจะมีอะไรอีกกาก้า ไหนวะ นี่ที่แบบว่ามันรับกันกระหน่ำอ่ะ แบบ ทำยังไงอ่ะ เปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้ครับผม ต้องบอกว่ามันเป็นแพ็คลุ้นค่อนข้างยากนะ อันนี้ top 100พอลุ้นได้แต่ไอ้89บวก โอ้โหค้าปีมาให้ด้วยเหรอ <laughs> ค้าปีมาให้ด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ top 50โอเค ยังพอได้ลุ้นอยู่เว้ย มีเงิน เบาๆไปเบาๆ โอ้โห ยังมี one to watch มี COC มาให้กูลุ้นอีก ฮอตไป 10 นักเตะเก่งๆ อังกฤษ CAM อังกฤษ อ๋อ พอสโค100กว่าล้าน เอาไปตีบวกนะ rate 98 ก็ไม่ได้แย่ครับ 90 ไปแบบต่อเนื่อง คือถ้ามันออก มันมีสิทธิ์ที่เราจะออกแบบไม่ถึง อุ้ย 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 ปีนี้ เฮ้ยโอ้ย เบอร์มันไม่ใช่ แต่ประเทศมันใช่ โอ้โห กูขนลุกเลย เบอร์มันไม่ใช่ ใช่ปะมันไม่ใช่11แต่ประเทศนี้ขึ้นมาแอบลุ้นนิดนึง โอเค มันก็ยังเป็นสายเชลซี เอาไปลองใช้เล่นๆขำๆว่ะ โอ้โห ขนลุกนิดนึงว่ะเมื่อกี้นี้ ไอ้ที่มันคาๆทั้งหลายอะไป อุ้ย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  เหมือนจะเป็นปี ไม่ใช่ปีเก้97 250 ต้องดูว่าในตลาดมันขายได้ แบบมีคนรับเยอะหรือเปล่านะ มาพร้อมกับ One to Watch โง่ๆตัวหนึ่งครับ 6 ล้าน โลเซนโซ มี 2 ใบครับ มีฮอต19อ่ะฮอต19 ก็ยังพอได้อยู่ โอ้โห พอได้ พอบอกพอได้มันมา เอ้ย เบอร์ 9 ไม่ใช่ละ อินซากี้ครับผม 40 มาพร้อมกับ อ๋อ7 ล้านครับผม ไป มานี่ <laughs> กูจะทำไม เวลานักเตะมันออกมาเราเหมือนพยายามอยากจะทายให้ถูกว่ามันตัวอะไรนะ มาเนี่ย80 ล้านเนี่ยปี 19 UCL มาพร้อมกับพี่โดโอ้โหพี่โดปีนี้ 5 ล้านเหรอเนี่ยพี่ rate 90อะนะ LH rate 93 คือน้อยอ่ะไอ LH แม่งพลังเยอะ 93 นี่ก็ลุ้นยากครับ เอา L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  10 นักเตะเก่งๆ หุยซาร่า แต่ซาร่าแพงหรือเปล่า rate 95 100 ล้าน ต้องไปดูว่าเขารับกันเยอะหรือเปล่านะ สำหรับซาร่า ตอนนี้ก็คงน่าจะรับเยอะปะเพราะตัวมันออกยากอยู่นะ แต่สำหรับสายเชลซี ก็ยังถือว่าได้โบนัสเชลซีนะตัวนี้ เรายังมีไอ้คาคาอีกนะ อันนี้ไปก่อนเลย rate 93 One to Watch กับ COC อาจจะออกยากนะ เพราะว่า rate 93 ไง คือถ้าออกไอ้2ปีนี้ก็ต้องเป็นตัวดีๆอ่ะ น่าจะฮอตกับ LH อ่ะ เอา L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  11 แต่มันไม่ดาว อุ้ยกุลไม่ใช่กุลิต โอ้โอเวอร์มาว่ะ 50 ล้าน คือ 11 แต่มันขาวไง ถ้า 11 แล้วดำๆออกมา อาจจะเป็นพี่ด็อกไง จริงๆ ตอนนี้ขอชิลูก็ได้นะ อะไรก็ได้มันเป็นเชลซี หาซื้อไม่ได้ว่ะ เอามา อีกใบหนึ่ง ไป Come on อุ้ย เชลซีเจอเชลซีพูลิสิต UCL ว่ะ มันมาเชลซีแบบเชลซีเลย 10 ล้านครับผมพูลิสิต เฮ้ย มันมาเชลซีเยอะขนาดเนี้ย มันเป็นการบอกใบ้วะ มันเป็นการบอกใบ้แน่นอน 89 89 นี่ลุ้นยาก แต่ก็แอบหวังอยู่ ชิลูก็ได้ไหม LH แน่นอน เบอร์ 9 อาเจน อีกูอิน ก็ยังถือว่าเป็นโบนัสเชลซีนะ บอกใบ้วะ เป็นการบอกใบ้ครับ กับเบนเซมา ไป อุ้ยอุ้ยโกโหโก สีมันแปลกๆ โกอังกฤษซีแมน rate เท่าไหร่วะ 92 ครับ 15 ล้าน มาพร้อมกับ โก 2 คนครับผม นี่มันแพ็คโก ไม่ใช่ เฮ้ย มี 85 ด้วยครับผม ไป โอ้โห LH ก็มีอย่างนี้เหมือนกันนะ อีบ้าก็โกงแล้ว ลุสติก ใครก็ไม่รู้ โอ้โห และ rate 85 ของจริง อุ้ย เพิ่งเห็นว่ามี LHO ด้วย โอ้โห ไม่เดินให้มันรู้ไปวะ
Surprise, motherfucker.
โอ้โห ยิ่งกว่าไม่เดินด้วย ดูแบบรวมๆอ่ะ 90 ไป มี 2 ใบ ดำๆหน่อย อันดับแรกที่ต้องลุ้นครับ อ้าวขาวอะ14 อองลี ไม่มี มีหรือเปล่าไม่รู้ ใครวะ มาเช่เหรอ97 อุ้ย 97 rate เยอะนะ 200 ฝล้าน มาพร้อมกับ นากาโตโมะว่ะ 2 91 ก่อนไป มี 3 ใบครับ ไป ดำๆขาวอีกแล้ว เปิดได้แต่คนขาวๆวะ บราซิล เนมาปีนี้แพงไหม 98 300 400 ล้าน 98 rate เยอะอยู่นะ มาพร้อมกับ แอบลุ้นด็อกบาร์เหมือนกันนะเพราะว่าด็อกบาร์มันก็98ถูกปะ โอ้แล้วมันไข่กับว่าเลมันเนี่ยโอ้ fuck 92ไป2ใบ เมื่อกี้ก็92ไม่ใช่เหรอหรือไงวะ มันไม่ดำซะทีเว้ย10สเปน ฟาเบกัส97 200กว่าล้านคือนักเตะราคามันแพงมากนะตอนนี้ และขายออกเร็วด้วยเด มาพร้อมกับลินนิเกอร์96 97อันนี้ก็100 ล้าน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเชลซีเหมือนกันได้โบนัสเชลซีเยอะอยู่เหมือนกัน93ไปก่อนไหม ไป พี่ด็อก โอ้โหขาวจั๊ว ขาขาวมานี่ก็แทบจะไม่ได้เอ้ยบะลักไม่ใช่มุลเลอร์ว่ะ อุ้ย300 ล้านอุ้ยมุลเลอร์98เลยวะปีนี้ นักเตะเรตติ้งมันสูงๆทั้งนั้น เอา ไป ดำ มัน ขาวอ่ะ3เยอรมัน เบรเม่อ่ะ97เบรเม่200 ล้านมาพร้อมกับ ชิลูไป มาบก็ให้อ๋อ80 ล้าน อุ้ยเหลืออย่างระบายเองนะไปไปมาๆครับ top 100ไปก่อน ไป ด้วยความรวดเร็ว ขอขาดำๆซะหน่อยไปเพื่อน เบอร์8วะ เยโร่95 80 ล้านปะทุ โอ้โหเละเทะ คืออย่างที่บอกอะด็อกบาร์เนี่ยเปิดไม่ได้ไม่ต้องใช้ โอเคสูตร ดำๆ พี่ด็อก ดำ เฮ้ยบราซิล ใครวะ กาลินชาเฮ้ย rate 99นะ มันเป็น top 50ราคา800 ล้านมันควรจะดีใจไหมวะทำตัวไม่ถูกว่ะ ตัวนี้ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ แต่ก็ นะ คือมันไม่ได้อ่ะเข้าใจปะ อัน นี้อ่ะกากสุดแล้วมี4 ปีครับ LH นี่มันต้องทีละใบว่ะเพราะด็อกบาร์ออกมานี่คือราคาไอคอนเลยนะเว้ย อ๋อฮอตว่ะ13บาลักไม่ใช่ โอ้โหเนสตา ปีฮอตก็ราคาไม่ตกนะเพราะว่าคนมันก็เอามาตีบวกเลยแหละ มันต้อง L อ่ะ L L L เอ้ยดำอยู่นะ4เวียร่าแพงป่าวะ98 400น่าจะมีคนรับอยู่เยอะนะ คือ ผมต้องลุ้นขาดำก่อนอะ ถ้าขามันดำแล้วมันลุ้นเบอร์11มันยังได้อยู่ไงโอ้โหเฮียฮอตวะ เบอร์4นี่มาจากซาเนติ ด็อกบาร์ LL โอ้แต่ขาวว่ะ8เฮ้ยแหลมนะไม่ใช่เฮ้ย โอ้โหสโค40เท่านั้น คือปากมันไม่ใช่แหลมอ่ะ โอ้โหสโคมันถูกจังวะ ต่อวะ LL L อ่ะโอ้โหขาวว่ะ10ว่ะ ฮะโมดิตว่ะเฮ้ย10มันยังลุ้นซีดานได้อยู่นี่ว่ะที่โมดิต500เลยอ่ะกูถามจริง บวกเวล่าเดี๋ยวตีบวกค่อยว่ากันไปอีกใบ เอา L โอ้ขาวว่ะ11โอเวอร์มาป่ะ โอ้โห94เฮ้ย คือถ้าเกิดมึงเปิดปีนี้แล้วมันได้ไม่เกิน 100M นี่คือแบบ เจ๊งอะ อีกใบอย่างรวดเร็วไป โอ้โหขาวๆว่ะ มาเซโล่ว่ะ คือถ้ามันเป็นปีที่มันไม่มีลุ้นด็อกบาร์เนี่ยผมจะกด4ใบรวดไปเลยนะ จริงๆ L มันก็ออกง่ายนะเพียงแต่ว่ามัน ไม่ค่อยเป็นตัวที่ถูกต้องอ่ะ ใครวะ เซนเตอร์แบ็กวะโอ้โหโลโห48ล้าน ไอ้นี่คือมันไม่คุ้นเลยอ่ะมันคือกองหลังอาเจนอ่ะ48ล้านโอ้โห โอ้โห10ล้านน่ะ กาเบรียลเคซุสอะ LH ขาดำเบอร์11อะ ขาวอะเอ้า ใครวะ ลาอูบะ97 200ล้านก็ถ้าเกิดมันเกิน100ล้านมันยังพอรับได้วะ ถ้ามันเกิน100ล้านนะ อีกใบหนึ่งไป เฮ้ยขาดำ ใครวะมาเน่เหรอ ชื่อมาเน่ปีนี้70ล้าน โอ้โหเฮ้ยทำไมมาเน่ปีนี้มันไม่เก่งวะ รวดเร็วแบบทีละใบแบบรวดเร็ว ขาววะ เบอร์10นักเตะเก่งๆซาร่าปีนี้95โอ้โห100เดียวอ่ะ เฮ้ยทำไมลิเวอร์พูลมันไม่ค่อยแพงวะปีนี้ มันจะไปแพงไอ้พวกตัวเก่าๆนะพวกโรนัลโดพวกซีดานอะไรอย่างงี้นะ นักเตะยุคปัจจุบันไม่ค่อยแพงนะ โอ้โหมันดำจริงแต่มันโกว่ะ เลมันนี่ถูกจัด 10M 4กุนเอ้ย ฟานไดเหรอ อ๋อไม่ใช่ ฟานไดเห็นเป็นเยอรมันได้ยังเอ้ยเห็นเป็น ฮอลแลนด์ได้ยังไงวะ ฝรั่งเศสชัดๆ จะฟานไดอย่างเดียวแล้วมันเบอร์4ไง มัวซัวที่หาย เอาวะขาขาว3โดลงบลองบ่ะ97อุ้ย300 ล้านพอได้ครับ ถงฝรั่งเศสแล้วบอกเยอรมันเอ้ยบอกไอ้ ฮอลแลนด์ โกอีกแล้ว มันมีโกแพงไหม เฮ้ย อย่าบอกนะว่าคือเขาคนนั้นนั่น98 ล้านรูปเท่นะเอาจริง แต่จะมีพวกปีเก่าๆที่รูปมันก็ไม่ได้เท่เท่าไหร่แต่ก็เข้าใจได้ มันขาไม่ดำเอ้ยโลโดแพงเปล่าเฮ้ย ทรง โอ้โห160ก็16เท่านั้น นักเตะปีปัจจุบันนี้ไม่มีใครแพงเลย ขาวอีกแล้ววะเบอร์10นี่มาบ่อยจัดเฮ้ย ชิชาริโต้ไม่ใช่ อย่างวะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอีกใบไป โกอีกแล้ว โอ้โหมีอยู่คนเดียวประเทศนี้ นาบาส30 ล้านคือบางตัวมันก็แบบ ก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นอะ แต่ตัวที่แม่งแพงๆก็คือโคตรแพงเลยไง เฮ้ยมึงเป็นแพ็คโกเหรอ โอ้โหโจฮาร์ด ผมได้โกมากี่ตัวติดแล้วเนี่ย เอาเอ้ยดับไม่ดำว่ะ ใครวะ ฮีโร่โห60 4,000 4,000แต่นี่มันเพิ่งเป็นการ์ด91ใจเย็นอยู่วะ11เตเวสว่าปากอย่างนั้น40 ล้านมีเตเวสด้วยวะ แต่ stat มันแค่93มันคงแบบเปิดได้เยอะ ขาขาวอีกแก13เฮ้ยบลักแพง ใช่ปะ400เอาไปใช้ เอาว่ะความหวังผมเหลืออีกอย่างละ4ใบวะลากใส่ลากใส่ลากใส่ไป เฮ้ยละ ไม่ใช่อังกฤษอีก เจิดอ่ะ เจิด300กลางๆ อีกใบ ใครวะซาเนติแก้ว200คือ top 100อะนะแล้วมาเปิดได้200อะไรอย่างงี้ผมว่าแม่งธรรมดาว่ะ คือลุ้นอยู่ตัวเดียวจริงๆนะเว้ย ซัวเรสใช่ปะ ซัวเรสปีนี้400เฮ้ยเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้แต่รูปเท่ว่ะ ไป เบอร์10เชี่ยใครวะ ฟาเบกัสปีนี้300โหผมว่าผมเปิดได้ตัวกากว่ะผมว่า เปิดได้ตัวกากเกิน โอ้ พี่ด็อก13มุลเลอร์300ครับแต่ว่ามุลเลอร์มันเริ่มมีขายแล้วนะ เซ็งว่ะ3ใบสุดท้ายว่ะ มันได้แต่คนขาวๆวะ โอ้โหมันก็ซ้ำไปซ้ำมาจริง ไป มันขาวทุกคน เฮ้ยลูนี่นะ แพงป่าวะ480แต่ลูนี่เนี่ยผมเห็นมันรับกันอยู่เยอะอยู่ โอ้ใบสุดท้ายเพื่อน คือชิลูก็ไม่ได้อะชิลูแม่งก็ไม่ได้แพงด้วยนะ อ๋อ เบอร์10เฮ้ยกุลิตแพงปะ800แต่กุลิตปีนี้เก่งอยู่ มันก็เก่งทุกปีนะ โอ้ย คิดไงอ่ะทำไงอ่ะ พี่ด็อกมันผมไม่มา หวังว่าบาลักจะไม่ใจร้ายขนาดนั้นนะ บาลักจะไม่ใจร้ายขนาดนั้น Come on คือมันเป็นบวก5ก็จริงแต่มันรู้สึกแบบ 5,000 ล้านน่ะเข้าใจปะ โดยรวมนี่หมดไป ก็เยอะนะเนี่ยไอ้บาลักตัวนี้แหละ แต่มันเก่งจริง เวล3ใช่ไหม4 5ก็อีก2 stat อีก2 stat ก็ยิงไกล120มีอะไรอีกไหม ที่มัน120อ่ะ ต่อไปก็ชิลูแต่ชิลูมันตีไม่ยากอ่ะ